ครับสวัสดีครับก็มาอยู่ช่องชายบ้านนานะครับ ก็วันนี้มาคอยฉีดวัคซีนนะครับ โอ้ดูคนนะผู้คนก็เกือบจะหมดแล้วนะครับ และเป็นอุปสรรคกับฝนด้วย ฝนตกอย่างหนักเลยครับผม ดูสิครับ น้ำท่วม โอ้ดูน้ำสิครับ โอ้ น้ำมาถึงแล้วครับผมเอ้า สวัสดีครับ ทอเรซิ่ง มาฉีดวัคซีนนะครับผม
ฉีดวัคซีน
เข็มแรกนะครับ และเข็มที่สอง
ไม่รู้ว่าเขานัดวันไหน
เขานัดมาอีกรอบหนึ่งกี่เดือน
ไม่รู้เหมือนกัน
2 3
2 เดือนแล้ว
3 เดือน ถ้าไม่ได้เข็มที่สอง ข้ามจังหวัดไม่ได้
ไม่ได้
โอเคครับ แหมคิดว่าจะไม่ได้แล้วเข็มแรกแต่ก็มาคอยจนได้ ก็ถือว่าโอ้
ฝนตกด้วย
ฝนตกอ๋อเป็นอุปสรรคครับนิดหน่อยดูน้ำท่วมนี่ครับ มาถึงแล้ว ดูสิครับก็นั่งครับ บางคนก็สองบางคนก็เข็มสองบางคนก็เข็มแรกนะครับก็ปะปน สนเทกันไป แหม โอ
หิว้ข้าวแล้วเนี่ย
หิวข้าวแล้ว เที่ยงยังครับผมเที่ยงแล้ว
เที่ยงแล้ว
อ๋อ เราหิวข้าวแต่เขาก็หิวเหมือนกันกับเราแหละแต่เขาก็ยังจะฉีดให้เราจนเสร็จ
อืม
ก็ทนหน่อยนะครับ สู้ๆยก2 นิ้ว <laughs> นิ้วเดียว <laughs> โอ้ เปียกหมดแล้วครับ
หมดแล้ว
ท่านผู้ชม
คนเริ่มซาแล้ว
สงสัยไม่ซาหรอกครับก็มาเรื่อยๆแหละครับ
ไม่ถ้าขับเรือมาในน้ำ
น้ำ
ไอ้เนี่ยไอ้เจี๊ยบไร เจี๊ยบไร
โอ้โห ครับ แต่ฝั่งนู้นก็ เงียบแล้วแหละ แต่ เดี๋ยวก็ลุกไปอีกแถวหนึ่ง ครับ คุณหมอและคุณพยาบาลก็พยายามเร่งมือให้เร็วที่สุดนะครับ แต่ก็เกือบหมดแล้วครับเหลือแค่ไม่กี่แถวนะครับผม ก็มาคอยเหมือนกัน มาคอยตั้งแต่เช้า ก็ ยังไม่ได้เลย คอยตั้งแต่2 โมงเช้า จนเที่ยงแล้วครับ แล้วมาเจอฝนอีก ก็เลยกลายเป็นช้าไปเลยเมื่อเช้าก็ยังเร็วอยู่ ก็คงไม่ต้องบอกนะครับก็ มัน ท่านก็รู้อยู่ว่า ผ่านไปผ่านมาว่าอยู่หน้าอำเภอบ้านกรวดนะครับ โอ้ดูฝนนะก็ลุกไปอีกแล้วครับ ลุกไปอีกแถวหนึ่งแล้วก็ไปเรื่อยๆ ทำไป ก็จนกว่าจะถึงคิว นะครับ ก็ลุยน้ำกันไป เอ๊ะผมว่าท่านนี่สงสัยจะไม่ได้ฉีดวัคซีนโควิดหรือมั้ง
อืม
ฮะ เอ๊ะ
ฉีดครับ
สงสัยหมอเขาจะฉีดไข้หวัดใหญ่ให้เนี่ยแหละ
ฉีด เอ
เออ
ฉีดมาลาเรียให้
<laughs> ไข้หวัดใหญ่ ฉีดไข้หวัดใหญ่
ฉีดมาลาเรียให้
เพราะฝนมันตก
ไปแล้วเกือบแล้ว
ไปอีกแถวหนึ่งแล้วเหลืออีก3ครับแถวที่3เกือบแล้วเกือบแล้วใจเย็นใจเย็น หมอบอกว่าฉีดแล้วห้ามกินข้าวนะครับ
เอ
ใช่
กินเหล้า
ห้ามนะ <laughs> อ๋อห้ามกินเหล้า
กินข้าวก็อดเท่านั้นแหละอืม เอ
<laughs> โอ้เข้าใจผิดเข้าใจผิด
อ เออ
ห้ามกินเหล้าใช่ไหมฉีดแล้วห้ามกินเหล้าแต่กินเบียร์ได้
อืม ได้
โอเคจัดไปเย็นนี้ ดูสิครับ ถ้าไม่มีฝนอะไรมันก็ง่ายนะครับแต่ก็ยากนิดหน่อยก็ นะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงแค่นี้นะครับสวัสดีครับผม